เดรัจฉานวิชานะ ก็เป็น เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นเครื่องขวางกั้นการเข้าถึงมรรคผล นะ นั้น หนังสือเล่มนี้นะพยายามเข้าไปศึกษานะเดรัจฉานวิชา อันนี้ขวางกั้นมรรคผล นะ ส่วนโสดาบันนี่เข้าถึงมรรคผล นะ เราจะได้มีความรู้ทั้งสองด้าน นะ ว่ามาวัดฟังธรรม นั่งสมาธิเดินจงกรมกันแล้วเนี่ย จะถึงมรรคผลได้อย่างไรนะก็ให้ดูเล่มนี้ และอะไรเป็นอุปสรรคต่อการขวางกั้นมรรคผลก็ให้ดูเล่มนี้นะเดรัจฉานวิชาซึ่งมันพัวพันกับชีวิตเรารอบตัวเลย ตั้งแต่รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกบวงสรวงแก้บน นะ ครบเครื่องเลยนะ เรามีเครื่องขวางหนทางเข้าสู่วิมุตติกันรอบตัวเลยนะ อันนี้เนื่องจากความไม่รู้นะ ในคำสอนพระศาสดาตอนนี้เรารู้แล้วเราก็ทยอยสลัดทิ้งไปเรื่อยๆไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ผู้ที่ยัง เชื่อศรัทธาเรื่องนี้อยู่ก็ชื่อว่ายังมีมิจฉาทิฏฐิ ทำสามอย่างที่แวดล้อมเขาคือหนึ่งมิจฉาทิฏฐิ สองมิจฉาวายามะสามมิจฉาสติ และพระองค์ตรัสไว้ผู้ที่ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่คติสองอย่าง เป็นที่หวังได้ของเขาก็คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน นะ เมื่อคืนค่ำวันเสาร์มีคนพูดเรื่อง เอ๊ะนรกมีจริงหรือเปล่าสวรรค์มีจริงหรือเปล่า นะ ถ้านรกสวรรค์ ไม่มีจริง นะพระศาสดาก็ บัญญัติศีลห้าผิด บัญญัติอริยบุคคลผิด นะ อริยบุคคลโสดาบันเนี่ยเป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะดังนั้นการบัญญัติโสดาบันผู้เจ้าตรงนี้ก็จะต้องผิดด้วย นะ ถ้าเทวดาไม่มีผู้เจ้าก็บัญญัติโสดาบันประเภทสัตตคตุปรมังผิด นะเพราะพวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเทเวจะมนุษย์เสจะอีกไม่เกินเจ็ดคราว ถ้านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่มีผู้เจ้าบัญญัติศีลห้าผิด เพราะบอกว่าคนที่ทำผิดศีลห้าเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย คติที่ไปคือนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ธรรมะพระศาสดาจะผิดลูดไปหมดเลย ถ้าเราบอกว่านรกไม่มีเปรตไม่มี นะเดรัจฉานไม่มีเทวดาไม่มีนะ สกทาคามีไปเป็นเทวดาคราวเดียวนี่ก็จะผิดรูปไปอีก นะอนาคามีเนี่ย นะเป็นผู้ไม่ต้องกลับมา ก็จะผิดทั้งก้อนเลยอนาคามี ถ้าเทวดาไม่มี นะ อริยบุคคลก็จะไม่มีด้วยกลายเป็นคำสอนพระศาสดาเนี่ยล้มเหลวหมดเลย นะ เพราะการไม่มีญาณหยั่งรู้ของเรานะการเป็นผู้ มีอินทรีย์ไม่แก่กล้านะ อันนี้ก็ให้เราใคร่ครวญพิจารณาดีๆนะ อารมณ์ในปัจจุบันของเรานี่แหละนะ จะเป็นตัวทำให้เราได้อัตภาพ อันเป็น สุคติหรือทุคติ นะ จะไปได้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็เพราะอารมณ์ในปัจจุบัน นะ ถ้าจิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์ที่เป็นทุคติ นะ เรื่องของอกุศลทั้งหลาย นะความพยาบาทความเบียดเบียนขณะนั้นเนี่ยเราได้พบมันเป็นอบายแล้ว นะ กุศลกรรมบทสิบอกุศลกรรมบทสิบก็เนื่องด้วยนรกสวรรค์หมด ใครเจริญกุศลกรรมบทสิบ นะความสะอาดทางกายสามอย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ความสะอาดทางวาจาสี่อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดนี่นะ และความสะอาดทางใจสามอย่างไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาท ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นี่เป็นเหตุให้ พวกมนุษย์ปรากฏพวกเทวดาปรากฏหรือสุคติอื่นอีกใดๆเนี่ยปรากฏขึ้นมา ในทางตรงข้ามก็เช่นเดียวกันอกุศลกรรมบทสิบเป็นเหตุให้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏขึ้น นะ ซึ่งมันก็อยู่ในใจของทุกคนนั่นเอง <coughs> ใจของทุกคนที่มีกุศลหรือมีอกุศล นะ พระเจ้าบอกอัตภาพจะได้ไปตามนั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี